วันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว เขาเรียกว่า pump head ของ ENVE นะครับ อันนี้เป็น ของทาง ENVE โดยตรงนะครับ ก็เป็นหัวลักษณะหัวสูบลมนะครับ หลายคนถามว่าหัวหัวสูบลมแบบนี้ดียังไง เคยสังเกตไหมครับเวลาเราสูบลมเนี่ยบ่อยครั้งเลยนะครับ เวลาเรายัดเข้าไปหัวสูบโดยปกติที่มากับ ตัวสูบลมนะครับ ส่วนมากบางทีเวลาเราสูบมันก็จะหลุดไปหลุดมาคลอนไปคลอนมา แต่หัวลักษณะแบบนี้นะครับ คือมันจะล็อกกึ๊บแล้วก็อยู่นะครับก็คือเราอัดเท่าไหร่มันก็เข้าเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อดีของหัวลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆในปัจจุบันหัวล็อกแบบนี้มันจะมีอยู่หลายยี่ห้อมาก ไม่ว่าจะเป็น Arundel หรือ Silca หรือหรือสารพัดยี่ห้อนะครับ แต่ราคาส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่ามันราคาสูงกว่าปกตินะครับสำหรับ ENVE เนี่ยราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับธรรมดานะครับ ก็ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าตาของมัน อันดับแรกก็คือตัวนี้มันจะเป็นก้านล็อก นะครับส่วนตรงนี้เป็นลักษณะของ preload ก็คือเวลาถ้ามัน หัวมันแน่นหรือหัวมันใหญ่ไปเราสามารถปรับ ขนาดได้ นี่คือข้อดีของ ENVE นะครับ ENVE เขาสามารถปรับตัว preload ตรงนี้ได้ กรณีที่จุ๊บมันใหญ่หรือมันเล็กเนี่ยเราสามารถใช้ปรับ preload ตรงนี้ได้ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมมาลองดู วิธีการติดตั้งนะครับกับสูบอันเก่า อันนี้คือสูบของ Park ทู นะครับ ก็อันนี้คือ ใช้มานานแล้วนะครับ หัวปกติมันจะเป็นลักษณะแบบนี้งับแล้วบางทีมันก็จะอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง หลุดบ้าง ผมว่าทุกคนมีอาการแบบนี้นะครับ เป็นอาการที่ค่อนข้างน่าเบื่อมากเวลาสูบลมนะครับ ต้องคอยจับไปจับมา แต่ถ้าใช้หัวลักษณะ pump head อย่างเงี้ยมันจะล็อกทันที วิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับ อันดับแรกก็ดึงเนี่ยเพราะของเดิมมันจะเป็นลักษณะหัวอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องจะตัดสายหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ก็ ถอดหัวหัวเก่าออก ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ก็เราก็คลายให้มันสุดก่อน แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นเกลียว มันจะค่อยๆล็อก หมุนเข้ามาล็อกสายนะครับ ไม่ให้สายมันคลอนหรือหลุด โอเค มันก็จะออกมานะครับ แบบนี้ ง่ายๆ ส่วนตัวนี้เป็น preload โอเค เดี๋ยวเราไปลองสูบการใช้งานจริงๆกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองสูบ รถคันนี้กันดูนะครับ ตอนนี้ยางแบนนะครับ ก็วิธีใส่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็สวมไป สวมเข้าไปไม่ต้องลึกมากนะครับ แค่ตรงคอแล้วก็ล็อก นะครับเนี่ยลงไปแค่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูวิธีตอนสูบนะครับ เห็นไหมครับว่าสูบเท่าไหร่มันก็จะเข้าเท่านั้นนะครับ มันจะไม่มีลมรั่วออกเลย นี่แข็งแล้วนะครับแป๊บเดียว ทำให้การสูบลมจักรยานเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ เพราะปกติมันต้องคอยมานั่งจับคอที่โยกไปโยกมา อย่างนี้มันไม่โยกแล้วนะครับ อันนี้มันโยกเพราะว่าตัวตัวคอวาล์วแค่นั้นเอง อันนี้ถือว่าแน่นมากนะครับ ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับ เต็มแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พอเต็มเสร็จเราก็ปลดออกธรรมดานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดวาล์วไปก็เป็นวิธีการใช้งานที่ไม่ยากนะครับ ก็อย่างที่บอกครับด้านหน้าเขาจะมีตัว Preload นะครับ กรณีถ้าจุ๊บวาล์วมันแน่นไปหรืออ่อนไปนะครับ เราสามารถหมุนตรงนี้ช่วยได้นะครับ มันเป็น Preload ของเขานะครับผม ก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาทาง Cycling Model ได้นะครับผม ขอบคุณครับ